สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุข ในช่วงปลายฤดูฝนจะเข้าฤดูหนาวเพียงอีกแค่สิบวันนะครับก็จะเข้าฤดูหนาวเรียบร้อยส่วนข้าวโพดเราตอนนี้ เดินทางมาอยู่ในช่วง กลางของ การปลูกแล้วเรียบร้อยนะครับอายุตอนนี้ประมาณเกือบหนึ่งเดือนเต็ม ใช่ไหมครับพี่ริน
ยี่สิบแปดวันครับ
อ่าเกือบหนึ่งเดือนละ อันนี้เป็นสายพันธุ์หวานม่วงอย่างที่บอกคลิปนี้ก็คือเป็น EP สี่ สำหรับปลูกข้าวโพดหนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนนะครับ อ่าตอนนี้ แปดร้อยต้นแปดร้อยอ่าแปดร้อยถึง หนึ่งพัน ต้นตอนนี้ เราเหลือต้นที่สมบูรณ์ที่คิดว่าน่าจะได้ฝักประมาณสักน่าจะหกร้อย
หกร้อยได้ครับ
ประมาณสักหกร้อยนะครับ อ่าใส่ปุ๋ยไปหนึ่งรอบ ใส่ปุ๋ยไปแล้วหนึ่งรอบก็ ตอนนี้โตดีทั้งทั้งที่เป็นดินทราย
ดินทรายครับ
<coughs> ทรายเลยนะครับก็คือค่อนข้างจะเป็นทราย อ่าแต่ว่า มีพายุมาโหหลายลูกมากซึ่งซึ่งข้าวโพดเองก็ไม่ได้ชอบน้ำ
ใช่ครับน้ำขังก็ไป
แต่ว่าหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปรอบที่ อ่ารอบแรกนะครับหมายถึงว่าใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อ่าตอนหยอดนะครับคือใส่ปุ๋ยรอบแรกคืออายุประมาณสิบห้าวันเนาะ
สิบห้าวันครับ
เสร็จปุ๊บ <coughs> ก็โตอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยแต่ว่าหนอนมีไหมถามว่ามีไหมก็มีนะครับตอนนี้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตัว บี ที ก็มีหนอนอยู่บ้างนะครับประมาณสัก สิบกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามาดูต้นโตๆถ้าต้นโตๆก็ สูงประมาณสัก ห้าสิบ หกสิบ เซนได้เนาะ
ครับเนี่ย
ห้าสิบ หกสิบ เซนได้
อันนี้แถวคู่
ถือว่าปลูกถี่นะครับเป็นแถวคู่สลับฟันปลา ก็ยังถือว่าโตอยู่นะครับ
เดี๋ยวอีกสองวันเราใส่ปุ๋ย
อีกสองวันจะใส่ปุ๋ยรอบสุดท้าย
รอบสุด
อ่ารอบสุดท้ายนะครับ ปุ๋ยก็อันนี้ใส่ไปไม่ถึงกระสอบเนาะพี่ริน
ใช่ครับ
รอบแรกประมาณสัก สามสิบกิโลได้ หมดไปประมาณสามสิบกิโลนะครับ ก็ นอกจากจะมีหวานม่วงก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู ตัวเพียวไว้ด้วย เพียวไว้เองตอนนี้พี่รินมีผสมเกสรไหมครับ
วันนี้เหรอมีครับ
อ่ามีผสมเกสรไปแล้วประมาณ สามสี่ วันแล้วก็วันนี้ก็จะมีมีอยู่บ้างปรับลายนะครับ เพียวไว้อันนี้ก็ประสบปัญหาเรื่องพายุหนัก เหมือนกัน เนี่ยครับก็ไม่ได้สูงมากสูงประมาณสักเมตรห้าสิบเมตรหกสิบเซน แต่ ต้นเล็กก็มีฝักนะคุณผู้ชม อาจจะมีปัญหาเรื่องการเจริญเติบโตอยู่บ้างแต่ถามว่า อี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ได้แน่ๆนะครับ นี่ขนาดเป็นช่วงที่เจอมรสุมมากๆพายุ มากๆแล้วก็น้ำขังในแปลงนะครับ
แมงกะชอนเข้าไปอีก
แมงกะชอนเข้าไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ยังพอมีผลผลิตให้ได้คุณลูกค้า ทานอยู่นะครับก็มีคนที่จองเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวจะส่งจะส่งให้รออีกประมาณสัก เกือบยี่สิบวันนะครับ เกือบยี่สิบวันเพราะว่าอันนี้หลังผสมเกสรไปแล้ว ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วัน อันนี้มีการมาร์ก นะครับว่าผสมวันที่เท่าไหร่มีการลงบันทึก ไม่ได้หักพร้อมกันทีเดียวนะครับถ้าเป็น ปลูกแบบชาวบ้านก็จะหักพร้อมกันรสชาติคุณภาพ มี <coughs> ความแตกต่างเยอะนะครับทำให้ลูกค้าอาจจะ คอมเพลนได้แต่ของเรานี่รับประกันความหวานความอร่อยนะครับ ลูกค้าก็เลยสั่งจองกันเข้ามาค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็ คุณผู้ชมเห็นหรือยังว่าความละเอียดในการทำงาน มีผลกับมูลค่าของ สินค้าถ้าเกิดว่าแปลงพื้นที่ครึ่งงานที่แม่ผมทำก็จะอยู่ที่ ข้าวเหนียวนะครับประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับตัวนี้ ตัว <coughs> ตรงที่เราปลูกไอ้หวานม่วง แต่ เราปลูกหวานม่วงนะครับมูลค่าเราก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ สองสาม เท่าเป็นอย่างน้อย
ใช่ครับ
สองสาม เท่า ก็แม่ขายได้แปลงนี้ก็อาจจะได้ สามพัน กว่าแต่เราอาจจะขายแปลงนี้ได้ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนี้เราหักเลยเนาะ
อันนี้มีแขนงตรงนี้จริงๆแขนงแอ้อะไรพวกนี้ แขนงฝักเนี่ยหักออกได้เลยนะครับเอาออกได้เลย
เพราะว่า
ก็สามารถจริงๆปกติแล้วเนี่ยผมจะขายด้วยกิโลกรัมละประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท แกะออกเลยนะครับแล้วก็
นี่ครับ
เอาไป
เวลาไปทำกับข้าว
ทำกับข้าวหวานมากหวานกว่าข้าวโพดอ่อนที่อยู่ตามตลาดมากนะครับ ใหญ่กว่านี้ก็ยังกินได้ยังหวาน
ครับ
ปกติแล้วปลูก ตรงโน้น ได้เก็บขายวันละประมาณ สองถึงสามร้อย บาทก็จะเก็บขายอยู่ประมาณไม่เกิน สี่ห้า วันก็ก็หมดแล้วนะครับ ก็คุณผู้ชม คลิปนี้ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ EP สี่ แล้วแล้วก็ รอดูอีก สอง EP ก็น่าจะจบขอบนะครับคุณผู้ชม
จบขอบครับ
สำหรับคลิปนี้ผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์คุณรินอินทรีย์สายถอนพี่สมชาย ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ต้องสายกว่านี้หน่อย เพราะว่า เกสรยังไม่ออก